สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือ okfanclub.com ครับ คลิปนี้พี่โอจะคุยถึงภาพยนตร์เรื่องคนเดือดสาด ไม่ใช่คำหยาบนะครับ มันเดือดเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เดือดจะเป็นน้ำร้อนหรือจะเป็นเลือดก็แล้วแต่แล้วสาดนี่ก็คือขว้างปาโยนสิ่งที่เป็นน้ำของเหลวเนี่ยพี่โอไม่ได้พูดคำหยาบอยู่แล้ว ชื่อภาษาอังกฤษของเรื่องก็คือเรื่อง Hot Blooded Blooded Blood ก็คือเลือดนั่นแหละเลือดร้อนโอ้โหชื่อดีทั้งชื่อภาษาไทยดีทั้งชื่อภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็พี่โอ ไปค้นข้อมูลดูใน IMDb กับใน Rotten Tomatoes เว็บมะเขือที่เขาเรียกกันน่ะ เรื่องนี้มีชื่อภาษาอังกฤษต่อท้ายว่า Once Upon a Time in Korea ด้วยก็คือเป็นกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในเกาหลี ซึ่งพี่โอพอไปดูหนังมาก่อนนะครับแล้วก็ค้นชื่อที่หลังพอดูชื่อแล้วก็มาย้อนไปดูหนังหนังมันระบุวันเดือนปีหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะระบุเพราะว่า อุปกรณ์ต่างๆมันก็ไม่ได้อุปกรณ์ในเรื่องโทรศัพท์มือถือหรือ ข้าวของเครื่องใช้ มันก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยจะเป็นยุคปัจจุบันเท่าไหร่ก็น่าจะเป็นย้อนกลับไปในอดีตในสมัยที่ปูซานมีแก๊งสเตอร์มีพวก พี่โอจะบอกว่ามีอันธพาลครองเมืองประมาณนั้นนะครับก็คือถ้าอย่างในเมืองไทยเขาสร้างหนัง2499อันธพาลครองเมืองเราย้อนกลับไป60กว่าปีแต่ของ ที่พี่โอจะเทียบง่ายๆเลยถ้าใครดูหนังประเภทนี้เรื่องที่เด่นที่สุดก็จะเป็นเรื่องจากฮ่องกงเป็นส่วนใหญ่หนังของจอห์นวูเรื่องโหดเลวดีที่มีโจวเวินฟ้าเล่นกับตี้หลุงแล้วก็รู้สึกจะเลสลี่จางใช่ไหม ใครอีกคนพี่โอจำไม่ได้แล้วล่ะก็เป็นหนังที่สนุกมากเป็นหนังที่อยู่ ในดวงใจหรือรุ่นใหม่มาหน่อยก็เหลียงเฉาเว่ยกับพี่หลิวเต๋อหัว <laughs> สองคนสองคมนะครับที่เอาไปดัดแปลงเป็นลีโอนาร์โด ดิคาปิโอแมตต์เดมอนเรื่อง จำชื่อเรื่องไม่ได้แล้ว นั่นแหละก็เป็นหนังที่หนังแก๊งสเตอร์ประมาณนั้นนะที่เราจะดูได้สนุกแต่ อินเดียเรื่องล่าสุดก็เหมือนกันวิกรามเวดา ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี้ยมันเป็นหนังที่สนุกเป็นหนังที่อยู่ในดวงใจของคนเพราะมันมีฝ่ายตัวเอกมีฝ่ายตัวร้ายมีคนดีมีคนชั่วมีคนก้ำกึ่งคือไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีไม่รู้จะชั่วหรือไม่ชั่วแล้วก็มีคนชั่วในหมู่คนดีมีคนดีในหมู่คนชั่วมันเกี่ยวข้องผูกพันกันแล้วแต่ละคนก็จะมีพัฒนาการทางความคิดของตัวละครมีที่มาที่ไป มันทำให้เรื่องราวสับสนซับซ้อนแล้วก็สนุกสนานมากนะครับเพราะว่าตัวละครแต่ละเรื่องเนี่ยจะสามารถนำพาให้เกิดเรื่องต่อไปและเกิดความขัดแย้งกัน มันต้องลุ้นตั้งแต่ต้นจนจบ แต่กับเรื่องนี้ คนเดือดสาด มีพระเอกครับพระเอก คือที่ พูดมายาวยืดเนี่ยก็จะบอกว่าเอาเรื่องต่างๆที่เราเคยดูมาสำหรับคนที่เคยดูหนังประเภทแอคชั่นอาชญากรรมนะครับดราม่าก็คือหนังค่อนข้างชีวิตซีเรียสแล้วก็ thriller หนังระทึกขวัญเรื่องนี้จัดอยู่ใน4ประเภทนี้เช่นเดียวกับเรื่องที่ยกตัวอย่างไปแล้ว มันก็จะต้องมีแนวทางการเดินเรื่องประมาณนั้นเรื่องนี้ก็เหมือนกันก็เดินเรื่องประมาณนี้แต่ละเรื่องที่ว่ามาที่บอกว่ามันมีพระเอกมีผู้ร้ายมีตำรวจมีโจร แต่เรื่องนี้มันเป็นผู้ร้ายกับผู้ร้าย พี่โอจะดูแล้วรู้สึกว่ามันก็โจรกับโจรน่ะมันโจรกับโจรนั่นอย่างในวิกรามเวทาเราก็ต้องเลือกว่าโจรกับโจร ถ้าเป็นตำรวจกับตำรวจเราก็จะเลือกตำรวจดีหรือตำรวจชั่วโจรกับโจรเราก็ต้องเลือกว่าโจรดีหรือโจรชั่วว่าเราจะอยู่ข้างใครนะครับคนนี้อาจจะเป็นโจรที่ดีเป็นนักเลงเป็นอันธพาลที่ค่อนข้างดีใน มันก็จะตรงข้ามกับคำโปรยที่โปรยหัวไว้ว่าเขาทั้งหมดจะล้างบางจะ อภิบาลคนดีจะล้างบางอันธพาลคนชั่วอะไรประมาณนี้ แต่พอดูแล้วมันไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นพี่โอก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่คนดีอะไร มันก็เป็นคนที่ หากิน ในธุรกิจสีเทาแล้วก็มีพฤติกรรมที่กลับกรอกหักหลังเช่นเดียวกับคนอื่นๆครับอันนี้พี่โอต้องขออนุญาตสปอยเพราะพี่โอดูหนังเรื่องนี้ด้วยความไม่สนุกเลยพี่ถ้าใครสนุกพี่โอต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ใครที่สนุกกับเรื่องนี้ก็เอามาชี้แจงคุยกันที่ด้านล่างได้ พี่โอรู้สึกไม่สนุกตั้งแต่ต้นเรื่องที่ พอเริ่มต้นเราก็รู้สึกแล้วว่ามันถ้าเราดูในหนังตัวอย่างนะเขาลงเรือขึ้นเรือแล้วก็มีแบบว่าเหมือนกับว่าไม่รู้ว่าใครอยู่ฝ่ายไหนกันแน่เรื่องนี้ยิ่ง แต่ละเรื่องเราอาจจะรู้ว่าใครอยู่ฝ่ายไหนแต่เรื่องนี้ยิ่งงงไปกันใหญ่ว่าใครเป็นใคร อยู่ยังไงอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ใคร ซื่อสัตย์ต่อใครใครเป็นหัวหน้าใหญ่ใครเป็นรองใครอยากจะไต่เต้า งงไปหมด ครับ ทั้งที่เรื่องนี้กล่าวถึงแค่2แก๊งเท่านั้น2แก๊งแก๊งอื่นปลีกย่อยไม่ค่อยได้กล่าวถึงเรื่องอื่นมันยังมีศึกสามเศร้าใช่ไหมเรื่องนี้ว่ากันแค่2แก๊งแล้วก็คนที่เป็นรองคนที่อยู่ภายในเนี่ย แค่2แก๊งหักหลังกันเองหักหลังกันไปกันมาหักหลังกันใน แก๊งเดียวกัน แค่นี้ก็งง งตัวละครไม่ได้เยอะเลยแต่งงว่าอ้าวทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมถึงทำอย่างนี้ ทำไมตัดสินใจอะไรเป็นอย่างนั้นแล้วก็ยังมา เจอกันคุยกันดีๆอีกคือพี่โอคิดว่าหนังพยายามจะเลียนแบบหนังดังๆหนังดีๆเรื่องที่กล่าวมาหลายๆเรื่องนะครับแต่ หนังไม่สามารถทำให้เราดึง ไม่สามารถทำให้เราคล้อยตามได้เราก็รู้สึกเสียใจต่อชีวิตที่สูญเสียไปแต่ละชีวิตแต่ละชีวิตว่าทำไมชีวิตของคนมันดูไร้ค่า ดูไร้เหตุผลในการตายเหลือเกินแม้แต่ในการมีชีวิตอยู่พี่โอก็ว่าดูว่าไร้เหตุผลเราจะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขได้อย่างไรในเมื่อคนรอบข้างที่เรารักที่เราเป็นห่วงตายไปหมดแล้ว พี่โอไม่สนุกกับหนังเรื่องนี้เลยหนังยาวตั้ง2ชั่วโมง ยาวมาก แล้วก็ได้เรท18บวกนะครับก็อยากจะแนะนำว่าใครที่อายุไม่ถึง18ก็อย่าไปดูเลยหนังไม่ได้บันเทิงอย่างที่คิดมัน แทบจะไม่มีความบันเทิงไม่มีการลุ้นแล้วก็ไม่รู้จะเอาใจช่วยตัวละครนี่ตัวพระเอกพี่โอก็ดู มันก็ไม่ casting พี่โอก็ว่ามันไม่เหมาะแล้วเนี่ยผู้กำกับก็เป็นผู้กำกับใหม่นะส่วนพระเอกนี่พี่โอหาข้อมูลมาก็ไม่เคยดู หนังต่างๆของเขาพี่โอรู้สึกว่าร่างเขาบอบบางอ่อนแอนเกินกว่าที่จะมาเป็นหัวหน้าใครได้ inner ที่แสดงเห็นถึงพลังภายในมันก็ไม่มีนะครับเนี่ยดู costume เขาก็พยายามจัดหาเสื้อตัวใหญ่ๆโคร่งๆให้เขาแล้วเพื่อให้ดูตัวใหญ่เพื่อให้ดูน่าเกรงขามนั่งก็แบบว่าวางมาดพยายามแล้วอะแต่พี่โอก็รู้สึกว่า inner ของเขามันไม่โดน มัน ถ้าเทียบกับเพื่อนของเขาหรือตัวร้ายในเรื่องแล้วตัวร้ายเนี่ย ที่อายุพอๆกัน รูปร่างพอๆกันแต่ดูมีสง่าราศีดูมี inner ดูเป็นที่น่าเคารพเกรงขามมากกว่าคนนี้อีกพี่โอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเลือกคนนี้มาเป็นพระเอกอาจจะเป็นคนดังนะครับพี่โอต้องขออภัยด้วยนะว่าใครเป็นแฟนคลับของคนนี้ ครับ ก็หนังได้คะแนนเฉลี่ยใน IMDb ไป6เต็ม10ซึ่งพี่โอก็ถือว่าสูงอยู่เหมือนกันนะ แต่พี่โอก็ให้ประมาณนี้แหละพี่โอก็ให้เรื่องนี้เท่ากับค่าเฉลี่ย6เต็ม10ส่วนในเว็บมะเขือยังไม่มีรายได้นะครับ ยังไม่มีคะแนนแต่ว่ารายได้เรื่องนี้พี่โอจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ถ้ามีที่โอก็จะขึ้นตรงนี้ให้ถ้าไม่มีก็โบไปนะครับ มีคลิปนี้พี่โอก็ตั้งใจว่าจะพูดสั้นๆไม่ยาวเท่าไหร่เพราะว่าช่วงสุดท้ายพี่โอจะขอไว้อะไรให้กับผู้สูญเสีย ในเกาหลีเนื่องจากว่าเรื่องนี้เป็นหนังเกาหลีพอดีพี่โอก็ใส่เสื้อดำมาคุยเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องบังเอิญมากพี่โอกำลังดูหนังเรื่องนี้ ในคืนวันที่ 29 เวลา 20 นาฬิกาที่ประเทศไทย ตรงกับเวลา ที่เริ่มเกิดโศกนาฏกรรมที่อิแทวอน เมืองโซลกรุงโซลประเทศเกาหลีนะครับผู้คนเสียชีวิตในระหว่างที่พี่โอ เริ่มดูหนังไปจนถึงกำลังดูหนังเนี่ย ทั้งสิ้นตอนนี้เท่าที่อัปเดตตอนนี้154คน แล้ว ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรคือในขณะที่ดูหนังเนี่ย พี่โอก็ อย่างว่าดูไม่มีความสุขแล้วก็กระสับกระส่ายว่าเมื่อไหร่จะจบ มันอึดอัดไปหมด พอออกจากโรงมารับรู้ข่าวเศร้าข่าวนี้นะครับซึ่งเป็นเกาหลีด้วยพี่โอกำลังดูหนังเกาหลีอยู่ด้วย มันสับสนพูดอะไรไม่ถูกแล้วก็ใช้เวลานานมากกว่าที่พี่โอจะทำคลิปนี้ได้ก็เกือบ2วันเพราะ ไม่รู้ว่าจะพูดออกมาได้ยังไง มันเสียใจมากนะครับก็ขอแสดงความเสียใจ กับ ผู้เสียชีวิต และญาติสนิทมิตรสหายครอบครัว คนรักผู้ที่เสียบุคคลอันเป็นที่รักทั้งหมดแล้วก็ขอให้ทุกคนผ่านวิกฤต อันเลวร้ายนี้ไปได้โดยเร็วนะครับ นอกเหนือจากเกาหลีแล้วก็ต้องขอพูดถึงอินเดียที่สะพานขาดก็เสียชีวิต100 กว่าคนเหมือนกันแล้วก็โซมาเลียที่เกิดเหตุรถระเบิด ก็100 กว่าคนเหมือนกัน ภายใน3วันนี้ฮาโลวีนปีนี้เป็นฮาโลวีนปีที่ดุมาก ไม่รู้จะต้องเสียชีวิตไปอีกเท่าไหร่นะครับถ้ารวมทั่วโลกอุบัติภัยต่างๆทั้งหมดเป็น น้ำมือของมนุษย์ทั้งนั้นเลย โลกเรามีมนุษย์มากเกินไปแล้วนะครับ ก็อยู่กันอย่างไม่เป็นสุขแล้ว อะไรนิดหน่อยก็ เกิดความเสียหายได้ง่ายมากอย่างเช่นสมมุติว่าถ้ากรณีในอิแทวอนนะมีคนที่ไม่ดีไปทำการเริ่มต้นผลักคนอื่น เขาไม่รู้เขาอาจจะแกล้งแบบ trick or treat คือแกล้งคนเฉยๆแต่การแกล้งของเขาเนี่ยทำให้เกิดโศกนาฏกรรม อันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ นะครับ ถึงจะไม่มีใครแกล้งแต่การเบียดกันการเข้ากันจาก3ทางอย่างที่มีผู้ให้สัมภาษณ์ อันนั้นก็เป็นสาเหตุหลักเพราะว่าถ้าเราเข้าทุกทางแล้วเนี่ยมันก็คนตรงกลางมันก็จะเสียชีวิตได้นะครับเพราะว่าโดนอัดไปไหนก็ไม่ได้